ไปลาบมั่งอะ ตอกแกผูกตอกแกโลด มาเอาแหนำแห แห โอ้ย มันก็มันเมาลงไปแล้ว เออ ก็เป็นมาแบบคงกับบ่ลงไปตำเด้อ ก็เป็นมาก็มีผู้แบบคงมาคงไปตำกันดาก บ่คง ไปบ่คงเมื่อสามสี่หน่วย ว่า เออ อยากก็มาหากิน โอ้ ปวกขึ้นเว้ย อ้อ
มันมีปวกบ่
มันจะตั้งไว้ปวก ก็ต้องมาซุ่มเนี่ยขึ้นหน่อย
เนี่ยมันอยู่หม่องเก่ามันเนาะ
อันนี้ของตัวมันยังงาม
ขึ้นตรงดีเนาะ ต้นนี้เนาะ
มันอยู่นี่ อยู่ปลูกไว้เนี่ย อยู่ปลูกไว้ต้นนี้อยู่
โอ้ ต้นดู่ต้นยูง
ต้นยูง ต้นงาม
ขึ้นตรงดีอยู่ มันหันต้นบ่ทันใหญ่
เดี๋ยวที่พาต้นนั้นเนาะ เอาลงแล้ว เขามาซื้อ
800 ติบ่
800
โอ้ย
เอาลงแล้ว กอดกับบ่ห่ม
เพราะว่าต้นบักใหญ่นะ
ต้นใหญ่ ต้นไม้ใหญ่แล้ว อยู่ข้างเครื่องพริกเหล้าวันไปป้อม โอ้ย ถ้ามันเก็บเอาก็มีเก็บ หวายมันหลายเท่าไหร่
ต้นม่วงหิมพานต์
ม่วงหิมพานต์มันบ่เป็นหมากดอก
มันเลยไวแม่นบ่
มันแก่โตมันมาแล้ว ฮะ ไปไหนก็มา
โอ้ เหลือหลายอยู่ตั๊วนี่
ปลาถิ่มมาได้
ถิ่มบ่นี่
เออ
โอ้ย
หน่วยมัน ปลาถิ่มล่ะ
คันเก็บนี่ก็ได้หลายสอบอยู่เด้นี่เนาะ
โอ้ย ดูบ่ หน้าเสริมบุญ หน้าเขื่อน โอ้ มันหลาย เขาปลาถิ่ม ปลาถิ่มไม่วาว ตาใหญ่แล้วอยู่
ปลูกต้นกล้วยบ่
เออ ปลูกต้นกล้วย น้องสาบ่ำบ่ำอยู่ตัว โอ้ย เจ้าว่าสิมา บ่ได้แหมานำ
เดี๋ยวจั่งเอาใส่รถมา
คนมาเก็บเอา ก็ไม่ทันเอาเลยพุ่นน่ะ
โอ้ย ยามนี้คือบ่เก็บขายเนาะ
แล้วเก็บขายมันเก็บบ่ทัน
พุ่นน่ะ
บ่ทั่วบ่ถึง
หน่วยตึงๆ อยู่
เออ
บ่ได้เหี่ยวบ่ได้หยังนี่
บ่แล้ว เสียดายอยู่ได้ยังว่า
หลายนี่ โอ้ จั่งว่ามื้อนั้นพากันมาเก็บเอานี่บ่
เก็บเอานี่แล้ว ต้องให้เก็บเอา จั่งใดเก็บเอา แยกเลยบ่ มันนี่เราสิไปโพดเท่านั้น ต้นต้นคือยัง